ท่านศรีสุวรรณบอกว่าจะดำเนินคดีคนที่ออกไปทุ่มเงินวัดถึ n ต้อง มึงนั่นเร็วเก็บก่อมักูกถามหน่อยถามว่าปตีรูปแปลว่า,าล้มนองมึงไปเรียนมาตรงไหนสีสุสวันจำยากปัมึนะเว้ยตากันเลยเ้ยมึงกากัน